ทุกอย่างที่ธรรมชาติรังสรรค์มันดูน่าอัศจรรย์ไปหมดค่ะ และที่นี่ก็อีกหนึ่งที่ค่ะ น้ำตกเกาะรอกกลางทะเลอันดามัน ที่มีให้ยลโฉมแค่ปีละ 1-2 เดือนเท่านั้นนะคะ โดยน้ำตกเกาะรอกแห่งนี้นะคะ เป็นเกาะที่อยู่ในเขตจังหวัดกระบี่และตรัง โดยการดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ ที่สามารถเดินทางมาได้จากทั้งจังหวัดกระบี่ ตรัง และภูเก็ต ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ไปชมแนวปะการังที่สวยงามแล้วนั้น ก็ยังจะมีดอกไม้ทะเลและปลาการ์ตูน อันถือเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะปีหนึ่งจะได้ยลโฉมแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นก็คือน้ำตกเกาะรอกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมาอย่างยาวนานแล้ว แต่โอกาสที่จะพบเห็นได้นั้นมีแค่ระยะเวลาสั้นๆค่ะ โดยทางคุณพฤกษ์เกิดอุบลผู้จัดการมดตะนอยรีสอร์ททีมผู้ประกอบการท่องเที่ยวทะเลตรัง ซึ่งมักจะพานักท่องเที่ยวไปเยือนน้ำตกเกาะรอกอยู่บ่อยครั้ง ได้เปิดเผยมานะคะว่าน้ำตกแห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่ด้านหลังของเกาะทางฝั่งทิศตะวันตก เกิดจากการเก็บสะสมของน้ำฝนภายในอ่างธรรมชาติใหญ่ บนยอดเขาที่อยู่สูงประมาณ 30-40 เมตรนะคะ แล้วไหลลงมาสู่ท้องทะเลอันดามัน ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงมรสุมของทุกปี จากนั้นน้ำตกจะค่อยๆเหือดแห้งไปจนหมดสิ้นเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน แต่นักท่องเที่ยวจะสามารถเดินทางมาชมความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้ได้แค่ 1-2 เดือนค่ะ ในช่วงก่อนถึงปลายปีเท่านั้น ทั้งนี้เนื่องจากในช่วงหน้าฝนนะคะ ประมาณ 4 เดือน ทางอุทยานก็จะทำการปิดแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลค่ะ เพื่อพักฟื้นธรรมชาติ และเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย โดยจะเปิดให้ท่องเที่ยวตามปกติได้อีกครั้ง นับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมค่ะ ซึ่งเป็นช่วงปลายฤดูฝน แล้วจึงสามารถมาชมน้ำตกเกาะรอกได้จนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะคะ แต่หากมีโอกาสมาเยือนก็ถือว่าสุดคุ้มมากเลยค่ะ ถึงแม้จะลงเล่นน้ำไม่ได้ เพราะใต้ทะเลมีแต่กองหิน และไม่มีแนวปะการัง แต่ก็เป็นน้ำตกที่มีน้ำสวยใสตามธรรมชาติและมีความสูงมากจนเหมาะต่อการจอดเรือเพื่อเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ใช่เซลฟี่กันได้นะครับแบ่งๆกันนะ
เป็นยังไงล่ะคะ ตามภาพสวยใช่ไหมคะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์และความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินั่นเองค่ะ น้ำตกเกาะรอกกลางทะเลอันดามัน
นี่วันนี้เราพามาดูน้ำตกเกาะรอก
อย่าลืมนะคะยลโฉมแค่ปีละ 1-2 เดือนเท่านั้นนะ ใครมีโอกาสได้ไปเที่ยว ต้องบอกเลยว่าเมื่อมาแล้วต้องถ่ายรูป
เป็นน้ำตกกลางทะเลเลยครับ
อวดลงโซเชียลกันเยอะๆนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ย่อมสวยงามเสมอและสร้างความมหัศจรรย์อย่างยิ่งค่ะ
วันนี้เราพามาดูน้ำตกเกาะรอกกันครับผมนี่เล ย นี่เลยข้างหลังเลย น้ำตกกลางทะเล น้ำใสด้วยนะครับ ตอนนี้ ย้อน